นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
กรณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปเกโจจะสัลละหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคาภุกุเลสุอนันุเคโทนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยนปเรอุปวัฏยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทุราทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาทิมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังโอตังอายุสาเอกโพตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมานสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังทิฏฐังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตั วิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขัพพไสยังปุณเรติ ติ เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังทิฏฐังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขัพพไสยังปุณเรติ ติ เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังทิฏฐังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขัพพไสยังปุณเรติ ติ เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังทิฏฐังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขัพพไสยังปุณเรติ ติ เเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังอิทังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขาปสยยังปุณเรติ ติ เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังอิทังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขาปสยยังปุณเรติ ติ เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังอิทังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขาปสยยังปุณเรติ ติ เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังอิทังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตม หุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขัพพไสยังปุนเรติ ติ เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังทิฏฐังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขัพพไสยังปุนเรติ ติ